รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน
ผู้ต้องขังกำลังตั้งอกตั้ง
กลับไปอยู่ร่วมในการพัฒนา
ก็มีความยินดีโดยทางวิไลเนี่ยกับเรือนจำ
สู่สังคมค่ะ
หมดแล้วไม่เหลือเลย เราไม่มีบ้านแล้วหรอคะ
บ้านเรายังอยู่ลูก แค่เราต้องสร้างขึ้นมาใหม่
อย่าอย่าหยุดยั้งก้าวไป
ขอให้มั่นใจไปต่อได้ หกสิบเจ็ด ปี ทิพยประกันภัย
ถ้าจะเลือกหนังสือและสื่อการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ เพื่อมอบให้กับนักเรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุด ต่อผู้เรียน ครู อาจารย์ ผู้ปกครอง และประเทศชาติ ต้องเลือกจากอะไร นวัตกรรมของพอวที่พัฒนามาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานาน เนื้อหาครบถ้วน ตรงตามหลักสูตร รูปเล่มสวยงาม รูปแบบการเรียนรู้ล้วนทันสมัย เป็นอันดับแถวหน้าของประเทศ โดยเฉพาะการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning จี แพท ไฟว์ Step กระบวนการเรียนรู้ ห้า ประการ ประกอบไปด้วย การตั้งคำถาม การแสวงหาสารสนเทศ การสร้างความรู้ การสื่อสาร และการตอบแทนสังคม พอวมีทุกอย่างที่คุณต้องการ พอวพัฒนากระบวนการเรียนรู้ ครบอย่างเป็นระบบ หนังสือของพอวได้รับอนุญาตจากกระทรวงศึกษาธิการให้เป็นแบบเรียนในสถานศึกษา
การศึกษาและโอกาสในการที่จะพัฒนาตัวเองเกิดขึ้นได้ทุกที่ แม้แต่ที่ที่ทุกคนล้วนมองหาซึ่ง
ร้อยหกสิบสอง และเพิ่งจบระดับชั้น ปวส สาขาพืชสวนการเพาะเห็ดของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุทัยธานี โดยกำลังเรียนต่อคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช และนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างของความสำเร็จในครั้งนี้ค่ะ
กับผมในตัวแทนของนักโทษกรมราชทัณฑ์และนักศึกษาอาชีวศึกษาของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี และเป็นตัวแทนของเรือนจำจังหวัดอุทัยธานีขอบคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีที่ให้โอกาสเรามีการศึกษาเล่าเรียน และขอบคุณไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีด้วยที่มาให้โอกาสจับผู้ต้องขังภายในเรือนจำที่เปิดโอกาสให้ผมได้มีความรู้ความสามารถที่จะไม่กลับไปทำความผิดอีกครั้งหนึ่ง
ในวันที่ได้รับอิสรภาพกลับคืนสู่สังคม ความรู้ที่สั่งสมมาจะนำพาให้ชีวิตและครอบครัวของพวกเขากลับไปเดินหน้าต่อไปได้อย่างสวยงาม เป็นไปตามที่สังคมมุ่งหวังค่ะ
จะเริ่มต้นใหม่ ความดีไม่มีวันพ่ายแพ้ จดจำไว้ให้ขึ้นใจ ตราบที่ยังมีลมหายใจ ยังไม่สายกับการทำดี
How to ปฏิรูปการศึกษาไทย
ในสิ่งที่เราขาดไปก็คือตัวกระบวนการคือขั้นตอนวิธีสร้างความรู้ของผู้เรียนต่างหากนะครับเอาละครับทีนี้ผมอยากให้เห็นว่าคำว่าองค์ความรู้ องค์ความรู้คือภาพนี้ครับ เป็นภาพใหญ่ทั้งระบบ เด็กจะต้องเห็นตัว input ตัว encode เข้าไปเลยในการไม่ว่าจะได้มาจากการฟังการอ่านการสังเกตการบันทึกในสิ่งต่างๆพวกนี้เป็นการเก็บข้อมูลฝึกประสบการณ์ให้เด็กเก็บข้อมูลให้รอบด้านเก็บมาเพื่อเอามาตรงนี้ครับมา processing ครับในสมองส่วนที่ส่วนที่เรียนรู้ในความจำระยะยาวที่เรียกว่า cerebrum and cortex คือส่วนนี้ นะครับเพราะสมองส่วนนี้จึงมา processing ทั้งสามโครงสร้างเลย ทั้งโครงสร้างการคิดโครงสร้างการประเมิน ค่านิยมโครงสร้างการกระทำคิดใคร่ครวญไตร่ตรอง ออกแบบ เลือกแนวทางที่จะนำไปสู่การลงมือทำจริงเด็กต้องสรุปในส่วนนี้มาเป็นความคิดรวบยอดเพราะความคิดรวบยอดในแต่ละมิติ แต่ละมิติมันจะสัมพันธ์กันนะให้เกิดเป็นหลักการ เพราะหลักการตัวนี้เองที่เด็กนำออกไปจากสถานศึกษา เอาไปทำงานเอาไปใช้จริงไปประกอบอาชีพทุกอาชีพ ไปทำงานไปพัฒนางานได้เองด้วยหลักการตัวนี้
เอ็ดดูไกด์ สี่จุดศูนย์ ท่องโลกการศึกษาแบบจับต้องได้